สวัสดีครับชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาเมษนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมษนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วในช่วงของท้ายคลิปจะมีในเรื่องของคนโสดแล้วก็คนมีคู่แล้วนะครับก็จะแยกให้อ่านเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya59 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรครับ เรามาดูกันนะครับว่าอ่านภาพรวมกันก่อนนะครับว่า ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับไพ่ใบแรกได้ Two of Pentacles Three of Cups Five of Swords The Moon The Empress นะครับ Lover ครับ Three of Swords Four of Swords Nine of Cups ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็น Page of Wands พลังงานใต้ไพ่เป็น Seven of Cups ครับ เรามาดูอิทธิพลกันเลยนะครับว่าจะมีทิศทางเป็นเช่นไรออกฝากนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ โดยภาพรวมให้กับชาวเมษลัคนาเมษในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังอะไรที่ตรงกับตัวคุณสามารถนำไปปรับใช้และก็ประยุกต์ให้เข้ากับตัวคุณนะครับหรือใช้แนะแนวทางของไพ่พยากรณ์ได้เลยส่วนใครที่คิดว่าดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินกับไพ่นะครับก็อาจจะทิ้งมันไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีอะไรที่มันเป็นข้อขุ่นข้องหมองใจนะครับดูไปเพื่อเป็น เหมือนกับความบันเทิงไปปกติแล้วกันนะครับและถ้าเกิดใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวนะครับหรือในการคิดการตัดสินใจที่แม่นยำมากขึ้นควรจะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่ของตัวคุณนะครับในช่วงของเดือนนี้ไพ่บ่งบอกว่าคุณเองนะครับกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงได้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Empress เกิดขึ้นถึงแม้มันจะมีไพ่ที่มันเป็นข้อที่เสียบ้างแต่คุณก็ต้องระมัดระวังแต่ส่วนที่คุณมีอะไรที่มันเป็นความสุขความหวังการเติมเต็มหรือว่าในเรื่องของการเป็นตัวจริงเนี่ยยังไงซะมันก็หลีกหนีความจริงไม่ได้ตรงที่ว่าไพ่บอกว่า ชาวเมษลัคนาเมษอาจจะต้องฟังแล้วมีกำลังใจมากขึ้นกับการคิดการตัดสินใจว่าถึงแม้คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ความไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายในเรื่องของไพ่ไปแต่ว่าในความที่คุณน่ะมีในเรื่องของความแบบวินแน่นอนก็คือคุณเป็นตัวจริงของเขานะครับ The Empress เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเขาเรียกว่าเขาพร้อมที่จะ เหมือนมีคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ให้คุณเป็นแบบที่1 number one เลยทีเดียวนะครับคุณมีเสน่ห์คุณมีในสิ่งที่ดีคุณมีออร่าคุณเป็นแบบคนที่เขาคาดหวังว่าจะเป็นแม่ของลูกนะครับถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็แปลว่าคุณมีในเรื่องของความมีจิตเมตตาช่วยเหลือสนับสนุน support เขาได้เขาก็จะมีแนวโน้มทิศทางของความรักที่เป็นความรักที่ดีเขาอาจจะอยากได้ความรักความจริงใจจากคุณเหมือนที่คุณมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเขาทำให้ตัวเขากับคุณมีในเรื่องของความ รักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นถึงแม้ในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีบางคนนะครับอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูเหมือนคลุมเครือความไม่ชัดเจนมันสร้างในเรื่องของความวิตกความกังวล อิทธิพลของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะให้ความรักความสัมพันธ์กับเขานะครับในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ตอบโจทย์หรือให้ในสิ่งที่เราแบบอยากจะให้เขามีความรักความสุขความหวังเหมือนกับที่เราได้รับสิ่งต่างๆที่ดีนะครับแต่ในเมื่อความรักความสัมพันธ์ของแต่ละบุคคลบางทีมันอาจจะมีเงื่อนไขหรือความรักความสัมพันธ์ที่มีความเหมือนไม่เท่ากันบางทีแล้วเราก็ต้องทำ balance ระหว่างกันและกันบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์จากไพ่2เหรียญบางทีแล้วความยากลำบากของตัวคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องทำความเหมือน balance สักนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องประคองความสัมพันธ์เอาไว้ โฮเอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วการเติบโตการพัฒนาของในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันกำลังมีแนวโน้มทิศทางของการปรับเปลี่ยนไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีเพียงแต่บางทีเราอาจจะต้องปรับหรือจูนกันอีกสักนิดหนึ่งจากไพ่ Page of Wands เกิดขึ้น Page of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันไปในอนาคตข้างหน้าเพราะยังไงเขาก็ยังมองคุณนะครับในเรื่องของ long term เนี่ยเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันหรือความรักความสัมพันธ์ที่เขายังเลือกคุณเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาได้นะครับถึงแม้ความรักตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์มันสร้างความวิตกความกังวลให้กับตัวคุณนะเป็นไพ่ The Moon นะครับ The Moon เนี่ยเป็นสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะมีความรับรู้ได้ถึงความผิดปกติหรือความไม่ชัดเจนและมีโอกาสที่เขาอาจจะมีความรักความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมี Third Party เข้ามาได้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Moon เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ Three of Swords Three of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของความผิดหวังไพ่ของ ความรักความสัมพันธ์ที่ถามว่ามี Third Party ไหม มีโอกาสเป็น Third Party ได้เหมือนกัน ถ้ามีกรณีของ The Moon แล้วก็ Three of Swords เนี่ยเข้ามาแบบนี้มันแปลว่าสัญชาตญาณของคุณน่ะมาถูกต้องนะครับ คุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งเข้าหาหรือเปล่า หรือมี Third Party ไหม จริงๆถ้าดูอย่างเงี้ยแปลว่ามีโอกาสนะ แต่ไพ่ The Moon ไม่ได้เป็นไพ่ที่ถูกหักหลังนะครับ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะคิดเองตามสัญชาตญาณอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่ในช่วงของเดือนนี้มันมีไพ่สนับสนุนไพ่ The Moon มันเลยทำให้คิดว่าคุณน่ะมีเซนส์ที่ถูกต้องแล้วว่าบางทีอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่โอเคแหละ มีบุคคลหนึ่งเดินเข้ามาในความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับ บางทีแล้วเขาอาจจะถามว่าเขาเลือกคนนั้นไหม อาจจะยังตอบไม่ได้แบบ 100% แต่เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Empress มาบอกว่าเขายังเลือกคุณเป็นตัวจริงของเขา แล้วคุณกับเขาก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นต่อกัน ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นคู่กัน ถึงแม้บางทีความรักอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง แต่บางทีมันอาจจะยังมีน้ำหนักไม่มากเพียงพอที่จะพังทลายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ ดังนั้นแล้วถึงแม้จะมีใครเดินเข้ามานะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็ยัง ทำให้ความรักของคุณกับคู่ครองคนรักยังมีความแข็งแกร่ง หรือยังมีความแบบมีความรักที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันและกันได้มากขึ้น เพียงแต่คุณอาจจะต้องระงับในเรื่องของโทสะและอารมณ์ของตัวเราเอง เราอาจจะต้องทำสมาธิอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จากไพ่ Four of Swords เกิดขึ้น บางทีแล้วการทำสมาธิในน้ำแข็งเนี่ยแปลว่าเราต้องใจเย็นนะครับ ดูผู้หญิงคนนี้ถึงแม้จะมีความแบบ หนาวเหน็บเย็นชาแค่ไหน แต่เธอก็ยังนอนอยู่ในท่ามกลางน้ำแข็งที่มัน เหมือนกับหนาวแค่ไหนก็ยังอดทนนะครับ ถึงแม้เธอจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะแบบไม่มีอะไรแบบป้องกันเธอเลยนะครับ หมายถึงว่าเธอนอนจมกองหิมะโดยความหนาวเหน็บเย็นชากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เธอก็อยู่ได้ เธอก็ทำสมาธิได้สำเร็จ นั่นหมายความว่าบางทีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเราก็ต้องมีสติในการตั้งรับและหยุดนิ่งก่อน บางทีแล้วความรักนั้นอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราแบบคิดมากไปซะทั้งหมด ถึงแม้เราจะมีสัญชาตญาณเซนส์แรงว่าเขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งหรือเปล่า เพราะความสัมพันธ์เนี่ยมันมี third party คือมี Three of Cups นั่นแหละเข้ามาด้วย ปกติแล้ว Three of Cups ก็ไม่ได้แปลว่าความรักที่เป็นเชิงซ้อนซะทั้งหมด แต่ในเมื่อไพ่มันมี สิ่งต่างๆที่เกื้อหนุนว่าบางทีมันอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของ third party ได้แบบนี้นะครับ มีไพ่5ดาบปรากฏขึ้นมามันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะยังดูไม่ชัดเจนถ้าคุณยังดื้อดึงดันของการที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจหรือไม่ได้ถูกในเรื่องของเวลาบางทีแล้วความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังอยากมีคุณในชีวิตเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะว่าจบไหมก็ยังไม่จบแต่มันจะคาราคาซังแบบนี้ไปตลอดนะครับอาจจะยังไม่มีหนทางของการแก้ไขปัญหาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบอกว่าบางทีเราก็ต้องละในเรื่องของอีโก้หรือความเป็นตัวของตัวเองลงนิดนึงนะครับยอมรับในเหตุผลของความเป็นไปด้วยเพราะว่าอิทธิพลของ Four of Swords เนี่ยมันบอกว่าเราควรจะต้องหยุดนิ่งและถามใจตัวเองก่อนนะครับพักเยียวยาตัวเองก่อนแล้วก็ดูในสถานการณ์ตัวเองก่อนไพ่หนึ่งไม้เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีแล้วการเจริญเติบโตของความรักของคุณยังไปได้เพียงแต่เราอาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องเยียวยาหรือต้องอดทนนะครับเนี่ยไพ่9ถ้วยมาบอกว่าการเยียวยารักษาของตัวคุณถ้าคุณยังอยากที่จะยังมีเขาอยู่ในชีวิตนะครับเราควรจะต้อง เหมือนกับนิ่งนะครับนิ่งอดทนและไม่ดื้อดึงดันจนเกินไปไม่ดื้อที่จะเอาเหตุผลในณปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่คิดอะไรที่มันแบบเกินกว่าความเป็นจริงเราอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นจริงนะครับ9ถ้วยหมายถึงเราควรจะต้อง พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ถึงแม้มันจะยังไม่โอเคถึงแม้มันจะแบบ หนาวเหน็บเย็นชามากกับความรู้สึกความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็ต้องอดทนมันไปให้ได้สิ่งที่คุณอดทนนะครับคุณจะได้รับผลตอบแทนตรงที่ว่าอิทธิพลของไพ่ The Empress เนี่ยมาบอกว่ายังไงเขาก็ยังให้โอกาสในสิ่งที่เรายังเป็นตัวจริงได้ The Lover แปลว่าคุณยังเป็นคู่กับเขาได้เพียงแต่ถ้าเรายังไม่เดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปโดยการที่มุ่งหน้าสู่ move on นะครับคุณก็ยังจะมีเขาได้ในชีวิตแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดไปแล้วและเดินออกไปจากตรงนี้นะครับเนาะคุณก็มีโอกาสที่จะ เหมือนถามว่าจบไหมมันยังไม่ได้มีไพ่จบเนาะแสดงว่าถึงแม้คุณอยากจะออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากจะละทิ้งความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วไปหาสิ่งที่ดีกว่าบางทีแล้วมันก็อาจจะยังไม่ง่ายนะครับต่อการตัดสินใจที่จะตัดให้มันขาดแล้ว ไม่มีเขามารบกวนในชีวิตของคุณน่ะมันอาจจะยังไม่มีในช่วงตอนนี้ในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะคุณอาจจะยังไม่ได้ใจแข็งพอที่จะตัดทุกอย่างให้มัน ชุบเลยแล้วจบไปเลยแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกว่าบางทีเขาก็อาจจะยังต้องหมุนวนเวียนมาในเรื่องของความคิดของตัวคุณหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่พอสมควรนะครับมี Seven of Cups นะแปลว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณ รู้สึกอ่ะมันอาจจะยังรบกวนจิตใจของตัวคุณเองมันทำให้คุณอาจจะยัง move on ไม่ได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมันยังติดอยู่ในหัวของตัวคุณมันยังวนซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ในตัวของคุณและยังรู้สึกถึงแม้คุณจะเลือกที่จะ move on ได้ก็จริงแต่คุณก็ยังมีความคิดที่อยากรู้ว่าเขายังจะไปคบใครเขาจะยังมีคนใหม่หรือเขาจะกลับมาไหมคุณยังมีความคิดบางสิ่งบางอย่างคาใจอยู่นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณยัง move on ไม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวเรามาเช็คดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะ ขอไพ่ให้กับคนโสดสำหรับชาว เมษลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกาด้วยนะครับ มีไพ่8เหรียญนะครับไพ่1เหรียญแล้วก็ไพ่5ไม้แสดงว่าอิทธิพลของคนโสดนะครับในช่วงของเดือนนี้อาจจะยังมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์อะไรเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่นะถ้าคุณเปิดรับกับความสัมพันธ์อิทธิพลของไพ่1เหรียญเนี่ยแปลว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ให้กับตัวคุณได้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการที่ตอบโจทย์ passion ให้กับตัวคุณค่อนข้างดีนะและเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรก็อาจจะเป็นไปได้เป็นไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของการที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของการที่มีคนเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณนะครับให้มันมีการพัฒนามีการเริ่มต้นมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น1เหรียญผมยังมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นด้วยนะครับเพราะว่า1เหรียญมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเหมือนกับฟ้าประทานพร เหรียญเหมือนเหรียญนำโชคให้กับตัวคุณกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เองนะครับถึงแม้คุณจะรู้สึกว่า ปัญหาของการที่คุณกับคนที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายนะกับการที่คุณกับเขาเนี่ยจะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยนะครับมันมีไพ่8เหรียญเราคงจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใน long term นิดนึงเพราะว่าเราอาจจะยังต้องเหนื่อยกับการปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับเขาเพราะว่าอิทธิพลของคนที่พลังงานดึงดูดเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างมี พูดง่ายๆคือมีทรัพย์ค่อนข้างสูงพอสมควรหรือดึงดูดคนที่มีเสน่ห์มากพอสมควรมันทำให้คุณอาจจะเหนื่อยกับการที่เราจะต้องแบบ take care ดูแล กับตัวเขาบ้างแบบนี้นะครับแล้วตัวคุณเองกับเขาก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูไม่เข้ากันเพราะว่าอิทธิพลของไพ่5ไม้มาด้วยนะครับไพ่5ไม้หมายถึงในลักษณะของความคิดของตัวคุณที่อาจจะยังมีทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่ยังมีในแง่ลบนะครับกับความสัมพันธ์ที่เขาเดินเข้ามาหาตัวคุณบางทีคุณอาจจะยังมีความติดระแวงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะโสดจริงไหมเขาอาจจะ มีอะไรที่มันแบบยังไม่ตอบโจทย์ passion ให้กับตัวคุณแบบ 100% มันเลยทำให้คุณแบบตะกิดตะขวางใจว่าคุณจะยังรับโอกาสครั้งนี้ไหมสำหรับคนที่เข้ามาราศีพฤษภกันมังกรที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณเนี่ยคุณอาจจะยังมีความคิดที่ยังมีอะไรที่ยังสับสนและวุ่นวายกับความคิดของคุณยังไม่ตกผลึกแบบ 100% และยังไม่ได้คิดว่าเราจะเลือกเขามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบ 100% หรือจะยังพัฒนาต่ออะไรประมาณนี้แต่เท่าที่ดูนะครับบางทีแล้วมันอาจจะเป็นที่ mindset หรือว่าในเรื่องของความแบบ เขาเรียกว่าความเข้ากันน่ะมันเคมีอ่ะอาจจะยังไม่ตรงกันแบบ 100% มันเลยทำให้ความคิดของคุณยังฟุ้งซ่านกับความที่ยังต้องเหมือนเอาง่ายๆคือคุณอาจจะแบบมีเผื่อเลือกแหละว่าบางทีแล้วคนนี้อาจจะยังดูไม่ใช่สำหรับคุณแบบ 100% แต่ยังไงก็ตามนะครับไพ่1เหรียญมันก็เหมือนกับฟ้าประทานมาให้คุณ คนเราอาจจะไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีพร้อมอยากจะให้คุณลองเปิดใจยอมรับและลองเรียนรู้กับสิ่งนี้ก่อนนะครับถึงแม้มันจะยากลำบากในช่วงแรกแต่ไพ่มันอาจจะบอกว่า มันอาจจะลำบากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะแต่มันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีในอนาคตข้างหน้าบางทีถ้าเกิดคุณลองเปิดรับและเรียนรู้กับเขาไปก่อนถึงมันจะยากลำบากในช่วงแรกแต่สุดท้ายมันอาจจะดีก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่เรานั้นบ้างนะครับสำหรับคนที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็แล้วแต่นะครับอาจจะเคยเจอหรือไม่เคยเจอก็แล้วแต่แต่มีคู่แล้วนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับ Justice 3ไม้1ถ้วยโอเคครับแสดงว่าคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คุณอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังรอบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องเคลียร์ให้คุณหรือเปล่ามีไพ่ Justice เกิดขึ้นและมันมีไพ่3ไม้กำลังรอคอยอยู่ และ3ไม้มันแปลว่าบุคคล3บุคคลก็ได้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังรอคอยความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างกับเขาหรือเปล่าเพื่อให้เขามาตอบโจทย์หรือกลับมาหาเราแบบเต็มรูปแบบแบบ 100% เคลียร์ความสัมพันธ์แบบชัดเจนอะ เอาเป็นว่าชาวเมษลัคนาเมษนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือคุยกันแล้วเนี่ยตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ยแต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังแบบไม่เต็มร้อยในความสัมพันธ์เพราะ Justice เนี่ยมันแปลว่ายังกึ่งกึ่งกลางๆหรือว่ายังคงต้องเคลียร์บางที Justice กับ3ไม้บางทีผมยังให้น้ำหนักว่าบางทีแล้วคุณอาจจะได้รับรู้กับบางสิ่งบางอย่างที่เขามีความไม่ชัดเจนเพราะไพ่หลักก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนด้วยแสดงว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความไม่ชัดเจนของเขาเนี่ยเขากำลังอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนใช่ไหมครับเพราะ Justice เนี่ยแปลว่าการเคลียร์ปัญหาหรือการเคลียร์ คนของเขา เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างหรือเราอาจจะต้องทะเลาะกันกับเขากับความสัมพันธ์แล้วเรากำลังรอคอยกับการเคลียร์ปัญหาของเขาอยู่นะครับกับบุคคลที่3ก็อาจจะเป็นไปได้ถามว่าเขามีโอกาสที่จะเลือกคุณไหมไพ่มันตอบแล้วว่าโชคดีจังเลย อิทธิพลของไพ่บอกว่า Nine of Cups แปลว่าเขามีโอกาสจะเลือกคุณนะตรงมากกับ The Empress ไหมครับดู ความสัมพันธ์ของความในสิ่งที่เขาต้องเลือกแต่มันมี3ดาบเห็นไหมครับมันมี3ถ้วย3ดาบเนี่ย Justice เนี่ยมันหมายความว่าความสัมพันธ์ที่เขาต้องเลือกนะครับเขามีโอกาสที่จะเลือกเราเพราะมันเป็นตัวจริงแล้วอะไพ่มันมีตัวจริงลงมานะครับในไพ่สำรับแรกที่เราดูกันใช่ไหมครับในพื้นรวมและไพ่บอกว่า Nine of Cups เขาจะมาขอโทษคุณเขาจะมาขอความรัก คืน นะครับประมาณนี้แต่เราก็ต้องรอคอยเนาะเพราะว่าอะไรไพ่สามไม้เนี่ยเรายังส่องเรายังรอคอยความชัดเจนกับเขาสุดท้ายเขาจะมาให้ความชัดเจนกับเราคืออัศวินถือถ้วย มันมีโอกาสที่เขาจะเลือกเรานะ เขามีโอกาสจะเลือกเรานะครับแสดงว่าใครกำลังรอความชัดเจนอยู่เนี่ยสำหรับคนที่คุยแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเคยคุยมา4 เดือน5 เดือนเนี่ยหรือตกลงกันเป็นแฟนแล้วจะให้เจอหรือไม่เจอกันก็แล้วแต่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าถ้าไม่ชัดเจนเขาจะเลือกเราแบบชัดเจนมากขึ้นแต่ถ้าชัดเจนอยู่แล้วก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ควรนะครับและเขาก็จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราสำหรับใครที่ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะชัดเจนกับเรามากขึ้นเลือกเรามากขึ้น เลือกเราเป็นตัวจริงหรือเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวเรามากขึ้นนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นนี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ